สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็ในเกม mecharmada เกมมือถือจัดทีมหุ่นยนต์กันดั้มแนว Idle RPG มาใหม่ของทางค่าย X เซเว่น Game นะครับ ตัวเกมนี้จะเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะครับผมนะทาง X เซเว่น Game ได้ทำการแจก gift code มากมาย แล้วก็มีส่วนลดเติมเงินด้วยนะครับผม โอเคครับ ใครสนใจที่จะเล่นเกมนี้ก็เรามาดาวน์โหลดตัวเกมพร้อมกันเลยครับ โอเคครับผมพอเรามาที่หน้าดาวน์โหลดของเกม mecharmada แล้วนะครับผม สิทธิพิเศษที่เราจะได้รับได้รับ gift code ฟรีสาม gift code นะผมสามารถนำเข้าไปเติมได้ที่ตัวเกมได้เลยนะครับผมสามโค้ดนะแล้วก็ตัวเกมนะครับผมจะเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะครับผมให้ทุกคนมากดดาวน์โหลดตรงคำว่า Open ตรงนี้นะครับนี่ผมดาวน์โหลดไปแล้วเนาะพอเราดาวน์โหลดเสร็จกดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับโอเคผมเราก็เข้ามาอยู่ภายในตัวเกม mecharmada แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay นะครับผมสำหรับวิธีการเล่นนะครับผมให้เล่ามาที่ Base ตรงนี้ครับผมนี่มันเขียนว่า Adventure เนาะกดที่เข้าไปครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด่านนะครับผมที่เราต้องเล่นนะครับเล่นผ่านด่านต่างๆเนาะเราสามารถจัดทีมหุ่นยนต์กันดั้มได้ทั้งหมด ห้า ตัวละครนะครับผมก็จะมีแพ้ทางชนะทางเนาะแล้วก็โบนัสธาตุนะครับผมนะถ้าเราจัดทีมธาตุเดียวกันลงมันก็จะบวกโบนัสตรงนี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเป็นสายต่างๆเนาะของกันดั้มนะครับผมมีสาย control
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สายพลังงานสายป้องกันสาย support อะไรพวกนี้เนาะจัดทีมได้เลยนะผมตรงนี้ก็จะเป็นค่าพลังลบของทีมเรานะครับโอเคจัดทีมเสร็จกด Attack ได้เลยครับผมมาแล้วครับผมมันจะต่อสู้ให้เราอัตโนมัตินะครับผมมีระบบเร่งความเร็วคูณสองนะตรงนี้ก็จะเป็นดู status ต่างๆเนาะนี่ภาพสวยนะทุกคนนะเกมนี้บอกเลยครับผมนะเรามาเล่นดูนะครับของ X เซเว่น Game นะแนวกันดั้มนะครับภาพกราฟิกสวยมากครับผมแนว turn-based นะการต่อสู้นะครับนี่เรามาเล่นดูนะ กราฟิกสวยงามนะครับผมระบบเกมก็ดีนะ เรียบร้อยครับผมอ่าตัวนี้นะทุกคนเราจะได้รับฟรีนะช่วงต้นเกมใช้ดีมากนะครับผมพอเราชนะก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี ของตัวละครหลักของเรา แล้วก็ได้รับทรัพยากรต่างๆเนาะ อ่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบหุ่นยนต์กันดั้มครับผมนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นหุ่นยนต์กันดั้มนะครับผมที่ เรานะครับมีอยู่ในทีมเนาะอ่าตอนนี้ ผมก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวที่ตัวเกมแจกเนาะได้รับทุกคนนะครับนี่กันดั้มตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูระบบอัปเกรดตัวละครตรงนี้ ก็จะมีในการอัปเกรดเลเวลนะครับผมพอเราอัพประมาณยี่สิบนะครับผม ยี่สิบเลเวลมันก็จะให้เราเลื่อนขั้นเนาะนี่กดเลื่อนขั้นมันก็จะปลดล็อก skill ต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีค่า stat ต่างๆของ หุ่นยนต์กันดั้มเนาะแล้วก็ใส่อาวุธได้ด้วยนะผมตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ก็ได้ครับผมแล้วก็จะมีระบบ อัปเกรดอาวุธเนาะตรงนี้นี่นะครับแล้วก็จะมีอัพดงอัพดาวกันดั้มนะครับผมเนาะนี่จากห้าดาวขึ้นเป็นหกดาวนะครับ แล้วก็จะมีระบบ reset ตัวละครนะครับผม reset level ด้วยนะ อ่านี่ก็ลองมาอัพ เลเวลดูนะครับผม หุ่นยนต์ก็จะมีหลักๆก็จะมีหลายท่าหลายฝ่ายนะทุกคนเนี่ยดูได้ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็เราสามารถจัดทีมได้ด้วยนะครับผมนี่ จัดทีมเนาะ มี formation ทั้งหมด ห้า formation ให้เราจัดทีมนะครับ แล้วก็จะมีระบบต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็น ระบบกระเป๋า ร้านค้าอะไรพวกนี้เนาะ ร้านค้าแล้วก็จะเป็นพวกระบบการลง dungeon พี วี พี อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมนะครับผมอันแรกก็จะเป็นกิจกรรม login เจ็ดวันเนาะ นี่เลยครับผม เจ็ดวันรับตัวละครฟรีนะครับนี่ วันแรกแจก เป็นเพชรอะไรตรงนี้เนาะนี่ แจกเยอะนะทุกคนนี่แจก คนขับด้วยนะ เอาไม่ใช่ทีอันนี้จะเป็น ranking นะครับผมดูผิดขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเนาะนี่ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม login แปดวันนะครับผมนี่วันที่หนึ่งแจกเพชรวันที่สองแจก กันดั้มระดับ Double S นะครับผมที่สามแจก อ่าทองนะครับผมวันที่สี่แจกอาวุธที่ห้าแจกเพชรวันที่หก แจกคริสตัลนะครับวันที่เจ็ดแจกเพชรวันที่แปดแจกหุ่นยนต์กันดั้ม อ่าหมีนะครับ แล้วก็ มีระบบต่างๆเนาะตรงนี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นระบบกาชาปองนะครับผมกาชาปองก็จะมีทั้งหมดสองตู้เนาะ เอ เรามาเปิดตู้นี้ดูครับผม โอ้โห มันการันตีตัวละครอยู่นะครับทุกคนนะถ้าเราเปิดสิบครั้งมันจะมีโอกาสการันตีตัวละครห้าดาวอยู่นะครับอันนี้ก็ลองมาสุ่มดูนะ แล้วก็ เอ็กซ์ เซเว่น Game ผมทำการแจก gift code ด้วยนะครับผมโค้ดหาได้จากไหนตรงนี้ สวัสดิการ นี่ครับผม รหัสของขวัญที่ถูกอ้างสิทธิ์ครับแจกสามโค้ดนะกดคัดลอกครับ วิธีเติมโค้ดมาที่การตั้งค่าครับ มาที่โค้ดตรงนี้ครับกรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับผมอ่ากรอกให้ครบนะจะได้ไม่พลาดในเช่นดีๆนะครับ อ่าแล้วก็จะมีฟังก์ชันต่างๆให้เราใช้นะผมไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการเพิ่มความเร็วนะ อ่าฟังก์ชันคลิกอัตโนมัติโหมดภาพซ้อนภาพการแปลภาษานะครับผมอันนี้ก็ลองมาใช้ดูนะ กดเข้ามาครับผมให้ทุกคนเลือกแพ็คที่ต้องการที่จะเติมได้เลยกดติ๊กเข้าไป กดซื้อครับ นี่มันมีคูปองส่วนลดให้เราอยู่นะครับผมเนาะแต่ละแพ็คนะครับถ้าเราเติมขั้นต่ำหกหยวนขึ้นไปนะครับนี่ ชำระเงินแบบนี้เนาะให้เรามาเปลี่ยนวิธีการชำระเงินตรงนี้ติ๊กเข้ามา เลือกเป็นเงินบาทไทยนะครับผมวิธีการชำระเงินมีหลายช่องทางนะ TrueMoney Wallet Bank Transfer PayPal นะผมแนะนำให้เติมผ่าน TrueMoney Wallet นะครับจะสะดวกกว่าเนาะกดติ๊กเข้าไป จากนั้นกดชำระเงินได้เลยครับง่ายๆแค่นี้ครับผมสำหรับวิธีการชำระเงินนะครับผม ลองมาเล่นดูนะครับผมใครที่ชื่นชอบแนว จัดทีม กันดั้มนะครับผมต่อสู้เนาะแนว Idle อาร์ พี จี นะครับผมผสม Turn Based นิดๆนะครับ โอเคลองมาเล่นดูนะครับภาพสวยนะเกมนี้นี่นะครับ แจกฟรีก็ตึงเหมือนกันนะตัวนี้นะครับผมอ่าก็มีประมาณนี้ผมสำหรับเกม Mech Armada เกมมือถือจัดทีมหุ่นยนต์กันดั้ม มาใหม่ของทางค่าย เอ็กซ์ เซเว่น Game ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาด้วยครับผมขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ